สวัสดีพี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับยุ้ยหน้าลาวสาวคุ้มวัดพี่น้อง มื้อนี้ โรงทานพี่น้อง บุญกฐินวัดประชาสามัคคีบ้านเพ็งเพ็ง โรงทานมหกรรม มหกรรมการแจก อืม เป็นตะเบิงที่อย่างนี้พี่น้อง สาวนาลาวเนี่ย สาวนาลาวไปกินละล่ะ โรงทาน ดีโดน้ำ พี่น้อง ได้กินดอกไฮร้านมาเอาละ เอาสีที่อยากกินลูกสีบ่อยากกินอย่าเอา <laughs> อุดาใส่เขาถ่ายรูปให้พร้อมได้เนี่ยมา
เอางามเด้อ
เออ
ถ่ายรูปเด้อ
จ้ะ หนึ่งสองสามเอา
อยากได้แล้ววะ สิเอา
เอาคนละอันเอาเออคนละอันที่บอกคู่กัน เออ เอาหน่าเล่าบอกหลานพี่น้องคนละอัน ฟังทั้งผีก็มีนะพี่น้อง ฟังทั้งผีก็มี โรงทานขนมผิง อืมโรงทานขนมผิงอันนั้นแม่น แม่นของหวาน อันนั้นแม่นของหวานโรงทานขนมหวาน อืม <laughs> บรรยากาศในวัดพี่น้อง
เอาเด็กน้อยอยู่
บรรยากาศในวัด อันนี้โรงทานน้ำส้ม หนึ่งแก้วกินเลยกินเลย พร้อมเมาอยู่บ่ อืม หลานสาวหลานเล่าก็มากินเลยพี่น้องถือใจเด็กๆถือใจเด็กน้อยเป็นตาในบ่ต้องห่วง อืม
น้ำยังปะนั้น
บรรยากาศรอบวัด อย่าถามไปรอนุ่น หลานสาวหลานเล่าก็มานำสองหลานพี่น้อง
เอาเอาไปไว้
ไป
เทเทไว้นะ
เออ
ไม่หาถุง
บรรยากาศพี่น้อง
เอาเลย
ป้อง สวัสดีครับหน่อย ครับ โอ้ยหลานข่อยเขินพี่น้องลูกผู้สาวเซียว เขินเขินแล้วหนึ่ง อันนี้คือสิแม่นข้าวปุ้นน้ำงัวจ้ะพุ่นน่ะ นำทีมโดยเจ๊พ่องพุ่น อันนี้ อันนี้คือสิสักครู่เนาะค่ะ
เอาเลิกเอาชัย
พุ่นน่ะ ถึงเสือดค่ะพี่น้อง
เยยุ้ย
เลิศเลิศเลย
มาถ่ายหม้อ
ผู้ดาผู้ดาพี่น้องผุดผุดเลยเอ้ยน้ำงัวเลยพี่น้อง อืมกลิ่นเป็นตันหอมห่วยห่วย ลองทานเจ๊พลอยเขาปุ้นน้ำงัวพี่น้อง อืม อืม ปุ่นเครื่องปรุงเพิ่น บรรยากาศรอบนอกพี่น้อง ครูอ้ำสวัสดีค่ะ ลงท่านอันผู้มาก่อนก็แจกก่อนพี่น้องผู้มารุ่นก็แจกรุ่น เออ แต่ว่าหลายลงท่าน อืม นี่ก็จะเป็นโรงทานข้าวมันไก่ อืมโรงทานข้าวมันไก่ก็มี ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ตอนไก่กรอบ อืม ร้านคนไปใส่น้อผู้หนึ่งบัดเหลือเหลือเห็นผู้เดียว เห็นผู้เดียวพี่น้อง
มันมันมันเอา
ได้หยังคือได้ถุงน้อยแท้
เอาหลาย
เอาพี่น้องสาวนาลาวก็ฝากกับฟังช่องยุ้ยนาลาวสาวคุมวัดไว้ซ้ำนี่สักก่อนเนาะพี่น้องบรรยากาศรอบวัดเดี๋ยวสาวลาวสิมาอัปเดตอีก อีกอีกคลิปหนึ่ง อืมคลิปนี้ก็ไปก่อนจ้า